โอเค วันนี้ เมื่อกี้ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ลงเนิน ไม่ได้ถ่าย มาแล้วค่ะ ถึงห้างสมอลรีน สมอลรีนฮาเกิด ปั่นต่อไป วัดค่ะอยู่ไกล ขอน้ำกินหน่อย มีถนน ถนนสำหรับปั่นจักรยาน ถนนสำหรับคนเดิน ซ้ายขวา โอ้ my god เหนื่อยเหลือเกิน นกน้อย ไม่นะ แบตเตอรี่ก็จะหมด ปั๊มน้ำมันสีชมพู อันนี้ก็ทางไปวัดค่ะ ไปวัดไอซ์แลนด์ โอ้ ย โอ้ย โอ้ โอ้ แบตเตอรี่ก็จะหมด ใจเย็น ปั่นจักรยานชมวิวไอซ์แลนด์ จากการระบายมือ ประมาณ 1 ชั่วโมง ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใส ทางจักรยานทางคนเดิน อยู่ที่ละ ทางไปเส้นทางที่ไปสนามบินเพชร ตอนนี้กำลังก่อสร้าง ก่อสร้าง ก่อสร้าง สร้างสนามฟุตบอลใหญ่ แมคโคร อายายา ก็ขอคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์รุณี channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ